ลุกขึ้นเต้นพร้อมกันได้เลยนะคะ เพลงผู้ชายของฉันค่ะ คนนี้แหละของหนู คนนี้นะ เฮ้ ไม่รู้จะทำยังไงได้ แต่คืนมาต่อเธอมองยืนเอียงอายจ้องส่องกระจกเนียมอาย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 เอาฟินจังเลยเนาะเจอคนหล่อบาดใจ ถ้าแจก ID ไลน์เอาไหม อุ้ยตายเขาจะรักไหมเนาะเอา ID ไลน์มาเลย จะเข้าไปคุยยังไงหล่อบาดใจถึงสองคน ถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลาย ตาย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 เอาฟินจังเลยฉัน วันนี้เจอผู้ชาย แต่ก็แอบแปลกใจอะ ทำไมเขาเดินจับมือกัน ไปเขาหอมกันแล้วมองตากันแล้ว ไม่มีวีแววจะสนใจฉันนะเขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้ว ผู้ชายของฉันคนนี้เหรอเอาคนนี้ ฉันเข้าไปคุยยังไงเราออกไป ร่างแมนเป็นชายจะกรีดกันสู้ๆนะฮะ <laughs> ตายตายอะไรวะ ผู้ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจก็อ่อนทุกที อ้าว เฮ้ จะเข้าไปคุยยังไงหล่อบาดใจถึงสองคน ถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลาย ตาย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  โธ่ ผู้ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจ ก็อ่อนทุกทียังไง เขาหอมกันแล้วมองตากันแล้ว ไม่มีวีแววจะสนใจฉันนะเขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้ว ผู้ชายของฉันเขาหอมกันแล้วมองตากันแล้วไม่มีวีแววจะสนใจฉันเขากอดกันแล้วเขาจูบกันแล้วเขากอดกันแล้ว ผู้ชายของฉัน ฉันเอาเลย ทำอะไร กันหน่อย ร่างแมนเป็นชายแต่กรีดกายกว่าฉัน ตาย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  โทษผู้ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป พอเปิดใจทีไร หัวใจก็อ่อนทุกที ทำไม ทำไมเจอชายเป็นสาวทุกที เฮ้ วู้ ขอบคุณค่ะ จบไปกับการเล่นละครเมื่อกี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่การร้องและเต้นเลย เมื่อกี้เป็นเพลงที่ฟังยากมากๆเลย <laughs> ใช่ครับด้วย เหนื่อยนะคะ สบายมากเลย อีก 30 เพลง <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้พี่บอก 30 เพลงหนูนี่ไปตั้งแต่ 5 เพลงแรกแล้วนะคะ